ระหว่างนะคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะแล้วก็การทำทานนะคะบุญใดนะคะที่จะช่วยให้ฐานะการเงินเราดีขึ้นมากกว่ากันนะคะสำหรับพี่มิ้นประสบการณ์ส่วนตัวเลยต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะต้องทำไปคู่คู่กันเลยนะคะแต่นะคะสำหรับคนที่ฐานะยังไม่ดีคำว่าไม่ดีเนี่ยต้องไม่โกงศักยภาพตนเองนะคะไปสำรวจดูนะคะว่าเราไม่มีแบบมันขัดสนมากแต่เรายังซื้อของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าอันเนี้ยไม่ใช่ละเราโกงศักยภาพตนเองเราแบบยังไงอะไม่อยากทำบุญอะแต่ว่าเรา ยังไงอะเราขอเอ่อซื้อความสุขให้ตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออมันไม่ใช่ว่าไม่ให้มีความสุขแล้วก็ทำบุญอย่างเดียวไม่ให้ตัวเองมีความสุขไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปเทนตรงสักขนาดนั้นทำได้นะคะความสุขให้ตนเองเราก็ต้องการรางวัลชีวิตอย่างเงี้ยทำได้บ้างแต่ต้องปันไปทำบุญบ้างมันต้องทำในขณะที่เราลำบากเนี่ยแหละบารมีมันถึงจะเกิดนะคะเพราะว่าเราทำสิ่งที่มันทำได้ยากนะคะเอ่อไม่ต้องแบบบริจาคเป็นร้อยเป็นล้านไปอะไรต่างๆนานานะคะเอาเท่าที่เราไหวและเอาเท่าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราได้ฝึกแล้วนะอะไรแบบประมาณอย่างเนี้ยนะคะ เอ่อนั่นแหละมันจึงจะเป็นทานบารมีที่แบบเออมันแบบเอ่อยังไงอะมันมันจะมีพลังมากอะนะคะแล้วก็ต้องทำเอ่อต้องทำการภาวนานะทำการภาวนาฝึกขัดเกลา จิตใจของตนเองไปด้วย มีคนพูดแข่งแล้วขออภัยนะคะ เอ่อนะคะเราก็จะต้องนะคะพยายามฝึกสมาธิไปด้วยสมาธิสตินะคะสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะช่วยทำให้บุญของเราที่เราทำเนี่ยนะคะมันเหมือนกับไปคูณอะนะคะเอ่อทำทานจากคนที่มีกิเลสหนาๆอย่างเงี้ยมันก็จะบุญอ่าอานิสงส์อาจจะแบบอาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดบุญทานที่ทำด้วยผู้ปฏิบัติภาวนาต่อให้เรายังไม่ใช่พระอริยบุคคลแต่เรามีศีลบริสุทธิ์แบบเนี้ยทานของเรามันก็มีอานิสงส์มากนะคะดังนั้นเนี่ยต้องทำไปคู่กันนะคะระหว่างการทำทานกับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะคำว่าปฏิบัติธรรมคือทำทำเอ่อคือการทำให้ธรรมะเจริญขึ้นกิเลสเบาบางลงเนี่ยแหละค่ะที่สำคัญมากๆนะคะดังนั้นก็ นำมาแบ่งปันไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ